สวัสดีครับอีสานคึดฮอดครับ หลังจากช่วงนี้ก็ติเบิดลมเนี่ยหลายหม่องหลายวันก็ติแล่นบ่ได้เพราะว่ามีฝน นะครับ ผมติตบ ตกแต่งนะครับ ตกแต่งตบพะนะ <laughs> ตกแต่งว่าวจุฬาตัวนี้นะครับ ผมติดติด อ่า ติดสีสะท้อนแสง ตามขอบนะครับ ตามขอบนี้ เป็นรูปว่าวจุฬา นะครับ ซึ่งใส่อุปกรณ์ สะท้อนแสงนะครับ ผมซื้อมาจาก ไทยวัสดุนะครับ เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับร้อยสามสิบสามบาท ที่มีหาแผ่นนะครับที่มีหาแผ่น ที่เป็นลักษณะสีเป็นแบนนะครับร้อยสามสิบสามบาท ที่มีหาแผ่นที่มาตัดแปะกับวาล์วตัวนี้นะตัดแปะแบบนี้ นะครับให้มันเป็นรูป จุฬา <laughs> เวลาเราส่องไฟขึ้นไปมันจะได้เห็น เห็นสะท้อนแสงออกมามันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปติดน้ำกันครับ เสร็จแล้วนะครับ ติด สะท้อนแสงนะครับ ตามขอบเลยนะครับ ตามขอบเลย นะครับ ขอบปีกขอบบน ที่สะท้อนแสงไว้นะครับด้านบนนะครับ สุดปัดเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ที่เบิ่งว่าย่ำขึ้นมันดีเวลาเอาส่องไฟใส่มันจะเป็นไง มันจะสวยงามบอนะครับเดี๋ยวแต่เบิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ คลิปเนี่ยพี่น้องเบิ่ง งามๆตั้งกลางเว้นกลางคืนน้ำนะครับ ครับทดสอบการสะท้อนของแสงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ แสง เวลาเราส่องไฟไปขึ้นไปนะมันจะสะท้อนอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผมติดหลายกว่านี้มันก็จะหกเกินไป นะครับ เลยติดเป็นรูปร่างคล้ายๆ เป็นแบบว่าวของว่าวจุฬานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผมอาจจะติดบ่ละเอียดปานใดเพราะว่ามุมมันอาจจะบ่ได้นะครับมุมของ อ่าปีกของหยางมันอาจจะเปรี้ยวเนี่ย นะครับเพราะว่าตัดสติกเกอร์สะท้อนแสงมานะครับก็ลองถ่ายตอนกลางคืนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ โมเมนต์ไฟนี่พี่น้องนะครับสังเกต ดีๆเนี่ยโมเมนต์ไฟนะครับเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสง นะครับแต่ว่าถึงแสงไฟเพิ่มมันจะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ติดทั้งสนูทั้ง อ่า ดั้งกลางนะครับ แต่ปีกกับสิมุมกับสิบ่ค่อยดีปานใดนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่า ขึ้นถึงฟ้าไปถ้าเฮาส่องไฟก็จังมันจังสิสะท้อนขึ้นมานะครับ นะครับเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งว่าตอนมันขึ้นถึงฟ้ามันสิเป็นจังไดนะครับ เอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับตอนนี้ผมตั้งวาล์วเรียบร้อยแล้ว นะครับมาเบิ่งตอนถึงอยู่ถึงฟ้าที่เป็นจังไดนะครับสีสันที่เป็นไปได เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ ขึ้นแล้วครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ เสียงชัดเจนมาก สนุกว่าท่านดังดีเลยครับ สวยงามนะครับขึ้นถึงฟ้าแล้วสวยงามนะครับ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สนุดังว่าท่านแห้งไปไหนนะครับ เคลื่อนนี่กล้องนี่บ่ค่อยโฟกัสปานใดครับเพราะว่ามันเป็นแสงคล้ายๆแสงสะท้อนจังได๋ ขึ้นแล้วครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว ผ่านพี่หลอกโลด ความสวยงามก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่ากล้องนี่บ่โฟกัสปานใด แต่ก็ถือว่าได้อยู่ สวยงามครับ สวยงามตามท้องเรื่อง จัดแล้วนะครับจุฬา โอ้ยกล่องบ่โฟกัสพี่น้องนะครับ พองามๆนี่ครับพี่น้องครับ ก็สวยงามก็โอเคอยู่ กล่องบ่โฟกัสเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว